ละครชีวิตรัก น้ำตาเมียหลวง พิมพ์แต่งงานอยู่กินกับปกรณ์ใช้ชีวิตมีความสุข ปกรณ์กับพิมพ์ไม่ได้ร่ำรวยมาแต่แรก แต่ทั้งคู่สร้างตัวตนด้วยกันมา จนมีฐานะ เมื่อก่อนขายของตลาดนัดช่วยกัน ขนมจ้า ขนมหวานๆจ้ะ ขนมหวานๆแม่พิมพ์นะจ๊ะ เข้ามาซื้อจับจ่ายใช้สอยกันเลยจ้า เหนื่อยไหมพิมพ์ ไม่เหนื่อยหรอก แล้วกรล่ะ พิมพ์ไม่เหนื่อย เราจะเหนื่อยได้ยังไงเล่า พิมพ์ไม่เหนื่อยเราก็ไม่เหนื่อยเหมือนกัน แต่วันนี้ขายไม่ค่อยดีเลยนะ เรียกลูกค้าจนเสียงแหบเสียงแห้ง ก็ยังไม่มีใครผ่านเข้าร้านมาสักคน งั้นพรุ่งนี้เราก็คงต้องทำอาหารน้อยลง เดี๋ยวมันไม่หมดก็เสียของเปล่าๆ ถ้าทำน้อย คนมองมาเห็นของนิดเดียวก็ดูไม่น่าซื้ออีกแหละ ค่อยเป็นค่อยไปนะ อย่าไปคิดอะไรมากเลยพิมพ์ สักวันเราจะรวยเชื่อเราเถอะ เราหาเสื้อผ้ามาขายกันดีไหมปกรณ์ ก็ดีนะ แต่เราก็ไม่ได้อยากให้พิมพ์เหนื่อยขนาดนั้น แค่ขายอาหารเนี่ย ก็เหนื่อยจะแย่แล้ว ถ้ายังจะต้องมาเพิ่มงานขายเสื้อผ้าอีก เรากลัวว่าพิมพ์จะทนไม่ไหว พิมพ์ทนได้ อะไรพิมพ์ก็ทนได้หมดแหละ ขอให้มีปกรณ์อยู่ข้างๆกันก็พอ ขอบคุณมากนะพิมพ์ที่ยอมลำบากกับเราขนาดนี้ ทั้งที่มีผู้ชายมาจีบมากมาย แต่พิมพ์ก็ยังเลือกเราผู้ชายจนๆคนนี้ ที่ไหนมีกร พิมพ์อยู่ได้หมด ไม่ต้องคิดมาก หญิงสาวคิดอะไรเพลินๆ สมัยเมื่อเธอกับปกรณ์ยังยากจนอยู่ ตอนนี้เธอกับเขาก็สร้างฐานะด้วยกันมา จนเรียกได้ว่าร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็ว่าได้ เธอจึงไม่ได้ทำงานอะไรนอกจากอยู่บ้านและเลี้ยงลูกสาวที่น่ารักของเธอ รอเวลาให้สามีกลับมาจากบริษัทเท่านั้น คุณแม่ขา คุณแม่คิดอะไรอยู่คะ เห็นยิ้มยิ้มอยู่ตั้งนานละ แม่คิดเรื่องเก่าๆ สมัยที่แม่กับพ่อ เพิ่งเจอกันนะลูก สนุกดี คุณแม่เล่าให้หนูฟังบ้างสิคะ ตอนนั้นพ่อกับแม่จนมาก ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเหมือนทุกวันนี้หรอก พ่อกับแม่ต้องไปขายของตลาดนัด ตื่นตีสี่ตีห้าทุกวันเลย ตอนกลางคืนก็ต้องช่วยกันทำของหวาน กว่าจะได้ขาย เหนื่อยสายตัวแทบขาดเนี่ยลูก แล้วทำไมอยู่ๆ คุณพ่อคุณแม่ถึงรวยได้ล่ะคะ มีบ้านหลังเบ้อเร่อเลย ไม่รวยหรอกลูก แค่ที่เราเป็นอยู่ ในสายตาคนอื่นเขาไม่เรียกว่ารวยหรอก แต่ก็แค่อยู่ได้ไม่ลำบาก แล้วพ่อแม่ทำอะไรบ้างคะ ถึงได้รวยได้ หนูจะได้เอาไปทำบ้าง ก็ขยันไงจ๊ะ เรียนจบแล้วก็ต้องขยันทำงานถึงจะได้มีเงินเยอะๆ ส่วนหนูก็ต้องขยันเรียน การเรียนสูงๆก็ทำให้เราได้ทำงานดีๆเหมือนกัน โตขึ้นหนูจะขยันเหมือนคุณแม่ ดีแล้วลูก ความขยันไม่ทำให้ใครอดตายหรอก พ่อยังไม่กลับอีกเหรอคะแม่ ยังจ้ะ ช่วงนี้พ่องานยุ่ง คิดว่าคงจะออกไปพบลูกค้าอีกตามเคย หนูคิดถึงคุณพ่อนี่คะ พ่อต้องออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะลูก ไม่เป็นไรนะ คิดถึงพ่อก็ดูรูปพ่อต่างหน้าก็ได้ หรือเล่นกับแม่ก็ได้ แม่เต็มใจจะเล่นกับหนู หญิงสาวปลอบใจลูกสาวที่ร่ำร้องอยากจะหาพ่อ แต่พ่อก็ไม่ค่อยมีเวลามากนัก ปกรณ์เองนั้นเป็นคนรักลูกรักเมีย แต่ก่อนตอนที่จนไม่เคยมีใครสนใจเขา แต่พอเขารวยขึ้นมาก็มีสาวๆมากมายพยายามเข้าหา เขาพยายามดึงตัวเองออกมาจนได้ทุกครั้ง ไม่หลงระเริงไปกับเสน่ห์ของตัวเอง จนกระทั่งเขาได้เจอกับมุกดา มุกดาคือสาวสวยที่มาสมัครงานที่บริษัท เธอดูแสนซื่อและน่าสงสารมาก วันนี้ยังไม่กลับอีกเหรอมุกดา นี่มันดึกแล้วนะ ทำไมยังไม่ถึงบ้านอีก กำลังจะกลับแล้วค่ะบอส แล้วนี่จะกลับยังไงล่ะ มืดแล้วนะ จะสามทุ่มแล้วเนี่ย เดินค่ะ คงต้องเดิน เดิน ที่พักอยู่ใกล้ๆนี่เหรอ ถึงจะเดินได้ ก็ห่างจากบริษัทประมาณ สองสาม กิโลนะคะบอส เฮ้ย ตั้ง สองสาม กิโลมันไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วทำไมจะต้องเดิน ทำไมไม่นั่งรถไป จะเดินทำไมเนี่ย มุกไม่ค่อยมีตังค์หรอกค่ะ ถ้าเกิดเอาไปนั่งแท็กซี่หมด พรุ่งนี้จะกินอะไรล่ะคะ ส่วนรถเมล์ถ้ามี มุกก็ขึ้น ถ้าไม่มีก็คงต้องเดิน ให้ตายเถอะ ชีวิตเธอมันรันทดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวฉันไปส่งที่บ้านนะ จะได้เห็นความเป็นไปของพนักงานตัวเองด้วย ไม่ต้องหรอกค่ะ มุกเกรงใจ บอสเองก็ต้องรีบกลับไปหาภรรยาไม่ใช่หรอคะ ไม่เป็นไรหรอก ถือเป็นสวัสดิการของพนักงาน จะประหยัดอะไรกันนักกันหนานะเราน่ะ จะเอาเงินไปทำอะไร มุกกลัวไม่มีเงินใช้หนี้ค่ะ ภาระของมุกมีเยอะมาก แล้วยายก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเพื่อจะส่งให้มุกเรียน ตอนนี้ต้นก็จะทบดอกอยู่แล้ว เงินเดือนออกเท่าไหร่ มุกก็คงต้องรีบเอาไปคืน ฉันไม่ปล่อยให้พวกพนักงานของบริษัทฉันลำบากขนาดนั้นหรอกนะ ฉันจะไปด้วย แล้วชายหนุ่มก็ได้ไปส่งหญิงสาวที่บ้านของเธอ เขาเห็นสภาพบ้านของมุกดาก็ถอนหายใจยาว นี่บ้านเธอเหรอ มุกดา ใช่ค่ะบอส นี่แหละ บ้านของมุกดา อยู่คนเดียวเหรอ บ้านถึงได้เงียบขนาดนี้ มุกดาอยู่กับแม่ค่ะ แต่แม่ไม่ค่อยสบาย เลยไม่ออกมาข้างนอก เวลาที่ทำอาหารเสร็จก่อน มุกถึงจะไปปลุกแม่อีกทีค่ะ ไหนล่ะ แม่ของเธอฉันขอเข้าไปเยี่ยมหน่อยได้ไหม ได้สิคะ เดี๋ยวลองเรียกแกดู แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า ใครมา น้ำเสียงตื่นเต้นดีใจเชียวนะ เจ้านายของพ่อนั่นแหละค่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ แล้วนางมีแม่ของมุกดาก็ออกมาจากห้องครัว ขอบคุณนะคุณที่อุตส่าห์มาส่งพนักงานต่ำต้อยอย่างนางมุกดาน่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณน้า คุณน้าอยู่กับมุกดาแค่สองคนเหรอครับ ผมถามมุกดาแต่ยังไม่ทันตอบก็ถึงบ้านพอดี ใช่จ้ะ ฉันเลี้ยงลูกมาคนเดียว มีอะไรหรือเปล่า ผมสงสารแล้วก็เห็นใจลูกสาวของคุณแม่นะครับ ขอบคุณนะคะคุณ ฉันเป็นเจ้านายที่ดีอะไรขนาดนี้ ฉันขอฝากมุกมันด้วยนะ ถือซะว่าเอาบุญ ยินดีครับ ผมจะดูแลพนักงานบริษัทของตัวเองให้ดีที่สุด อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันไหมล่ะคุณ ทำเอาไว้ซะเยอะแยะเลยกลัวของในตู้เย็นมันบูดก่อน ยินดีครับ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะกินอาหารที่พวกเราทำได้หรือเปล่านะ ปกติ คนหนุ่มๆคนกรุงเทพเขาไม่ค่อยกล้ากินหรอกของบ้านนอกบ้านนอกน่ะ ใครว่าล่ะครับ ผมเคยจนมาก่อน ผมรู้ดีว่าการที่เราอยากกินไก่ย่างสักตัวมันเป็นเรื่องที่ลำบากมาก คุณน่ะเหรอ เคยจนมาก่อนไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่ครับ ผมพูดจริงๆ ผมเคยจนมาก่อนแล้วก็จนมากๆด้วย ผมก็เป็นแค่เด็กวัดคนหนึ่งที่มุมานะสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาครับ โอ้โห สร้างตัวตนของตัวเองได้สองมือเก่งจริงๆพ่อคุณ กว่าจะทำได้ก็เหนื่อยมากเลยครับ เก่งมากเก่งที่สุดเลย เพราะฉะนั้นวันหนึ่งมุกดาจะต้องทำได้ดีกว่าผมนะครับ ชายหนุ่มปลอบใจ นางมีพยักหน้าพอใจ สาธุเถอะคุณ ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของเรื่องน้ำตาเมียหลวงค่ะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงก็ติดตามชมรับฟังตอนต่อไปได้เลยนะคะ